10 นาฬิกาของวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ณ วนอุทยานโกสัมพีครับ หรือว่าบุ่งลิงของเราครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เรียบร้อยครับผม ถนนทางเข้าครับ เรียบร้อยแล้ว จมแล้วครับ โอ้ คักขนาดนะ มวลน้ำไหลเข้ามาเลยครับ กระแสน้ำไหลข้ามถนนครับ จากฝั่งทางขวามือเนี่ยครับ ไหลเข้ามาในบุ่งลิงนี่ครับ ที่พักอาศัยของลิงแสมขนสีทองครับพี่น้องเอ๋ย ลิงก็สิบ่มีหม่องอยู่แล้วเด้อบาดนี้ แต่เหลือตน ก็สิขึ้นนำต้นมงต้นไม้แล้วครับนี่ โอ้โห นี่ครับคือทางออกครับ น้ำไหลเป็นทางเลยครับ น้ำไหลเป็นทางข้ามถนน เลยไปโน่นก็เป็นแม่น้ำชีครับ ทางโน้น โอ้ คักขนาดครับ ตะเลือดตนลิงให้ ย่างตักแต๊กตักแต๊กอยู่นี่ เบิ่งนี่ นู่นนะ หมดแล้วครับ หมดแล้ว โอ้ นี่ พากันนั่งขะหมอกขะแม่กันอยู่นี่ครับ ถนนข้างโรงเรียนวัดกลางกะเหลือประมาณ 50 เซนหนึ่งเด้อครับนี่ กะสิท่วมถนนคอนกรีตนี่แล้ว นี่ประมาณนี้ครับ โอ้ หนักอยู่ครับ หนักเอาการเลย ฝนจนตกมา 4-5 มื้อแดดเปรี้ยงๆ ครับ แต่ระดับน้ำก็ยังสูงขึ้นคือเก่าอยู่ครับ วนอุทยานโกสัมพีบุ่งลิงครับ ลิงแสมขนสีทอง แห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ